ถนนราชินี ถนนในกรุงเทพมหานครหมายถึงราชินีพระองค์ใด ภาพถ่ายของวิลเลียมฮันต์แสดงแนวคลองตลาดถนนอัษฎางค์และถนนราชินี สงสัยไหม ถนนราชินี หมายถึง ราชินี พระองค์ใดของไทย มีข้อมูลปรากฏว่าถนนราชินีเดิมเป็นถนนเลียบคลองคูเมืองเดิม ทางทิศตะวันตก ซึ่งขนานไปกับถนนอัษฎางค์ ภาพถ่ายของวิลเลียมฮันต์แสดงแนวคลองตลาดถนนอัษฎางค์และถนนราชินี กระทั่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 กลับจากเสด็จประพาสสิงคโปร์ ปัตตาเวีย และสมารัง หรือเสมารัง ในพ.ศ. 2413 พระองค์ก็ทรงกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปรับทางดินริมคลองคูเมืองเดิมให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้น เพื่อสร้างทัศนียภาพที่สวยงามให้บ้านเมือง ทั้งนี้พระองค์ยังโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทำท่าน้ำสำหรับคนลงเล่นน้ำ ท่าสำหรับช้างม้าลงน้ำและปลูกต้นขนุนและต้นจำปีริมถนนทั้งสองฟากอีกด้วย ในช่วงที่เริ่มสร้างแรกๆ พ.ศ. 2413 ถนนเส้นนี้ยังอยู่แค่ตรงปากคลองตลาดมาจนถึงปลายถนนจักรวรรดิวังหน้า ภาพ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ทรงฉายกับสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จนพ.ศ. 2438 รัชกาลที่ 5 ก็ทรงให้ขยับขยายเส้นทางโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รื้อพื้นที่ของพระราชวังบวรสถานมงคล วังหน้า บางส่วนและขยายไปจนถึงถนนพระอาทิตย์ ปัจจุบันถนนเส้นนี้มีจุดเริ่มต้นจากถนนพระอาทิตย์ ตรงท่าช้างวังหน้าเลียบคลองคูเมืองไปสิ้นสุดที่ถนนมหาราชตรงปากคลองตลาด ส่วนเหตุที่ได้ชื่อว่า ถนนราชินี นั้นก็มาจากการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็น สมเด็จพระบรมราชินีนาถพระองค์แรกของประเทศสยาม และเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ เมื่อครั้งเสด็จประพาสยุโรป พ.ศ. 2440 นั่นเอง